สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาถึงช่วงระยะดอกบานแล้วนะครับ ต่อต้นก็ได้ทำดอก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คืนนี้ก็ต้องทำเป็นคืนที่สองนะฮะ เพราะว่าทุเรียนช่วงดอกบานช่วงนี้นะฮะ ก็ต้องช่วยเขาผสมเกสรนะครับ ดอกทุเรียนก็จะบานอยู่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือถอยน้ำลงมาแล้วนะครับ คือไม่ให้ดอกเขาบานแฉ่งนะฮะ พี่ๆจะสังเกตว่าเกสรข้างๆนั้นจะไม่ค่อยกลางเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะฮะ เขาจะหูๆหน่อยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับเกสรตรงกลาง คือเกสรตัวผู้นะครับ นี่นะฮะ ยามเย็นครับ ถ่ายมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะฮะ ก็ดอกค่อนข้างบานสวยเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็พี่ๆอย่าลืมนะฮะ ช่วงนี้นะฮะ ดอกบานแบบนี้นะครับ มันจะมีพวกเพลี้ยไฟนะครับ เข้าไปอยู่ในดอกนะ พี่ๆต้อง สังเกตดูนะครับว่ามีหรือเปล่านะฮะ ถ้ามีแล้วก็ต้องรีบพ่นยาฆ่าแมลงด่วนเลยนะครับ ไม่อย่างนั้น เดี๋ยวจะเกิดอาการหนามจีบขึ้นได้นะครับ ชุดนี้ก็ อันนี้ต้นนี้ก็มีรุ่นเดียวทั้งต้นนะฮะ ก็บานค่อนข้างเยอะนะฮะ เนี่ยครับ เราต้องปัดช่วยเขานะครับ เพื่อที่จะให้เขานั้นติดดอกติดผลได้ดีขึ้นนะฮะ ถ้าเราไม่ปัดดอกช่วยเขา เขาก็จะ ติดน้อยฮะ ทำให้เราไม่มีตัวเลือกนะครับ แต่ถ้าเรา ปัดช่วยเขาโอกาสติดลูกนั้นก็ค่อนข้างสูงนะฮะ แล้วเราก็จะมีตัวเลือกนะฮะว่า ลูกสวยๆเราก็จะมีตัวเลือกมากนะฮะ ลูก ไม่ค่อยติดลูกเบี้ยวเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากนะฮะ คนทำดอกปัดดอกส่วนมากจะได้รูปทรงที่สวยนะฮะ ไม่เหมือนกับปล่อยติดธรรมชาตินะ จะได้ลูกที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ส่วนมากแล้วจะติดเบี้ยวนะครับ เนี่ยนะ ก็ถ่ายให้พี่ๆได้รับชมยามเย็นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต่อต้นด้วยนะครับ แล้วจะได้อัพคลิปใหม่ๆลงมาให้พี่ๆได้รับชมกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ต่อต้นก็ขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับดอกทุเรียนสวยๆนะครับ